สวัสดีครับ ผมครูนรินทร์ อนงค์ชัยนะครับ จากโรงเรียนเทพอุดมวิทยาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ผมก็มาพบกับเพื่อนครูในเรื่องของ Google Site อีกเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ว่าด้วยเรื่องของการใส่ปุ่มที่ฉีกกฎไม่ซ้ำใครนะครับ ใส่ปุ่มที่มีแอนิเมชันแล้วก็เลือกสีได้ตามที่เราต้องการนะครับ วิบวับอย่างกับ เว็บมือโปรว่างั้นนะครับ แต่ว่าจริงๆไม่ถึงกับขนาดนั้นนะครับเอาไปดูตัวอย่างนะครับ ก็คือผมก็จะมีปุ่มนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นปุ่มธรรมดานะครับ ที่เราแทรกเข้ามานะครับจาก Google Site นะครับ ซึ่ง ถามว่าเราเปลี่ยนอะไรได้บ้างนะครับ ก็ วิธีการนะครับก็คือเราไปแทรกมาเนาะนะครับ แล้วก็ปุ่มมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อให้มันนะครับ แล้วก็มีลิงก์ อาจจะลิงก์ข้างนอกหรือว่าลิงก์จาก ด้านในของตัว Google Site เองนะครับ แต่ข้อจำกัดมันมีนะครับ ก็คือ 2 ตัวนี้จะเป็นปุ่มที่แทรกมานะครับ เอาผมลบตัวนี้ไปก่อนนะครับ ก็คือข้อจำกัดของ ตัวนี้นะครับ ก็คือเติมสีพื้น เติมขอบ นะครับ ดูครับ ข้อความธรรมดานะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตอนเราเปลี่ยนสีดู เน้น มันก็เปลี่ยนเป็นขาวให้ แต่ถ้าเราต้องการ เปลี่ยนสีที่เราต้องการมันก็ไม่ได้นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ ผลที่ได้นะครับ มันก็จะมี แอนิเมชันอยู่นิดนึงครับ มันก็จะ เห็นอยู่ว่ามีการ เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ มีรูปมือโชว์นะครับ ทีนี้มาดูปุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาจากการแทรก code เข้ามานะครับ มันก็จะขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เราสามารถขยายในตัวนี้ใน HTML นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปสร้างกันนะครับ ปุ่มนี้เป็นยังไงนะครับ ปุ่มนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีความคล้ายๆกัน แต่ว่าเจ้าปุ่มนี้นะครับ มัน ก็สามารถลิงก์ได้เหมือนกันนะครับ ลิงก์ได้เหมือนกัน แต่ว่า มันมีให้เลือกสีนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรมากเดี๋ยวเราจะได้ไปทำกันนะครับ ตามที่ผมบอก แต่ว่า code ที่ได้มา มันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนสักนิดนึงนะครับ ส่วนอีกปุ่มหนึ่งเป็นแอนิเมชันนะครับ แบบนี้ นะครับ ตัวที่ผมแทรกเข้ามาแล้วก็ ผมยังไม่ปรับอะไรมาก แต่ถ้าทุกท่านอยากได้ก็จะมี code อยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่ง ผลที่เราแทรกเข้ามามันจะเป็นแบบนี้นะ มันก็จะ เป็นตัวที่ demo ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ค่อยๆปรับนะครับ แล้วท่านก็สามารถที่แวะเวียนมาดูว่ามันมีปุ่มอื่นๆ ที่ผมสร้างไว้หรือเปล่านะครับ จะได้เอา code ไปลองแปะดูนะครับ วิธีการสร้างนะครับ เราก็ไป ดูตัวแรกก่อนนะครับ ก็คือปุ่มนี้ ปุ่มที่เป็นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เรา มี code อยู่ตรงนี้ก็จริงนะครับ แต่ว่าผมมีลิงก์อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็น best css button generator.com นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวลิงก์ตัวนี้จะอยู่ด้านล่างของ YouTube นะครับ ถ้าท่านดูด้วย PC ท่านจะเปิดได้ง่ายนะครับ หลายท่านคงเปิด PC แล้วแหละ เมื่อเปิดเข้ามาแล้ว เจ้าหน้าตาเว็บที่จะเกิดขึ้น มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ทีนี้ดูด้านซ้ายก่อน มันมีปุ่มให้เราเลือกเยอะแยะเลยครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการหรือเราชอบปุ่มแบบไหน เราก็เลือกปุ่มแบบนั้นไปเลย เช่น ผมชอบสีแดงตัวนี้มันก็จะมาแบบนี้ แล้วเราก็ เลือกสีเพิ่มเติมได้ตรงนี้ครับ เลือกสีได้ เราก็เปลี่ยนสีไป ก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้พอเรากดมันก็จะเกิด <laughs> โค้ดกลับข้างกลับหน้าไอ้พลิกให้เห็นโค้ดเบื้องหลังนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ไปต้องไปทำที่โค้ดนะครับ เรามาดูที่นี่เลย มันมีเมนูให้เราเลือกอยู่ 4-5 อันเนี้ยนะครับ ตัวแรกเป็น text นะครับ text ก็ตัวหนังสือใช่ไหมครับ เราก็แปลงงานตัวนี้นะครับ เราก็ลองพิมพ์เป็นภาษาไทยดูครับ ติดตาม ครูนรินทร์หรือ เข้าห้องเรียนอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ อันนี้มันติดตามเนี่ยนะครับ ใส่ดอเด็กนิดนึงโอเค นะครับ แล้วตรงนี้ อันนี้ไม่ต้องนะครับ อันนี้ชื่อของคลาสเฉยๆเราไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ตัว font size นะครับ ขนาดของฟอนต์เห็นไหม ขยายได้นะครับ ตระกูลของฟอนต์นะครับจะเป็นตัวหนังสืออักขระฟอนต์นั่นแหละนะครับ เอียงไหมนะครับ ก็เลือกตัวนี้นะไม่เอียง หรือจะบางธรรมดานะครับ ก็แล้วแต่ ชอบนะครับ ต่อไป size นะครับ ก็คือขนาด ของปุ่ม vertical ก็คือตัว ส่วนสูงนะครับ ส่วนสูง เราชอบขนาดไหน 13 พิกเซลหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ส่วนกว้างนะครับ เมื่อกี้เจ้าตัว ปุ่มธรรมดานะ ไม่สามารถที่จะเพิ่มความกว้างได้นะครับ เพิ่มความยาวได้อย่างเดียว นี่นะครับ ส่วนความกว้างพยายามจะกว้างแต่ไม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้เราสามารถ เพิ่มความสูงความกว้างได้นะครับ เมื่อกี้นะครับต้องขออภัย เพิ่มความสูงไม่ได้ แต่เพิ่มความกว้างได้นะครับ ตัวธรรมดานะ แต่ว่าที่เราจะทำนี้ได้ทุกอย่างเลย เมื่อเราเพิ่มแบบนี้แล้วตัวหนังสือมันอาจจะไม่ balance นะครับ แล้วก็ ไปเพิ่มนะครับแล้วก็ไปปรับ แล้วแต่นะครับ ตัวนี้เป็นการสาธิตนะครับ แล้วก็ Border กับ border ก็คือตัวขอบ ถ้าเราเพิ่มขอบ ขอบมันจะมี radius นะครับ มีความมน มนนะครับ ไม่ใช่มนนะครับ มีความมนนะครับ ดูสังเกตดูจุดตรงนี้นะครับ จุด ตรงขอบนะครับ ตรงมุมนะครับ มันจะโค้งเว้านะครับ ตัว border size นะครับ ก็คือ ขนาดขอบ ก็จะมีขอบเกิดขึ้น แต่เรา ไปกดผิดเสียแล้วนะครับเอาใหม่นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวกด reset ก่อน เรากด reset เลยก็ได้ชึบ กดตัวนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มติดตาม ครูนรินทร์ครับผมกดผิด นิดนึงนะครับไม่เป็นไรเราสร้างใหม่ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มขนาดก็ว่าไปนะครับ จริงๆผมไม่ชอบขอบนะครับไม่ชอบขอบ เพิ่มความ ให้มันสูงนิดนึงให้มันมีสัดส่วนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ box shadow นะครับก็คือ มีเงานะครับ ก็มีนิดนึงนะครับ ลองปรับดูนะครับจะเห็น นะศูนย์ ตัวนี้ก็ใหญ่ไปโอเค แล้วก็เบลอยังไงมีการเบลอได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ ทำไปทำมามันจะขี้เหร่นะครับ <laughs> ต่อไป text shadow ก็คือตัวหนังสือจะมีเงาไหมอะไรเงี้ยนะครับเบลอ ก็ปรับดูเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็คลิก ตรงนี้ก็ได้ get code อย่างนี้ก็ได้ครับมันก็จะได้โค้ดมานะครับนี่โค้ดมาทำไงครับโค้ดมามันก็จะมีส่วนที่เป็นส่วนตัวนี้ สังเกตดูนะครับส่วน tag A เนี่ยนะครับ tag A ก็จะเป็นเหมือนเอาไปใช้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันไปวางตรงไหนนะครับ ส่วนไอ้ dot my button อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็น CSS นะครับเป็นสไตล์ ดังนั้น สิ่งที่คุณครูควรจะทำนะครับผมก็คิดว่าคุณครูควรที่จะไปที่เอกสารก่อนนะครับถึงจะแก้ไขได้ง่ายนะครับมันจะมองเห็นได้ชัดเจนกว่า นะครับก็คือคุณครูก็ไปเปิดเอกสาร ขึ้นมาอันนึงนะครับแล้วก็ไปก๊อปโค้ดที่อยู่ตรงนี้ นี่ก๊อปไปเลยนะครับทั้งหมดนี่แหละนะครับ จนถึง HTML ตรงนี้นะครับคัดลอก แล้วก็ไปวาง นะครับวางตรงนี้ นี่ทีนี้เจ้าตัวกลับมาที่ตัวนี้นะครับ เจ้าตัวที่จะนำไปใช้นะครับก็คือ มี2ส่วนนะครับส่วนนี้จะเป็นตัวที่จะทำให้เกิดปุ่ม ส่วนนี้จะเป็นสไตล์ของปุ่มนะครับตั้งแต่ dot ลงมาเนี่ยบรรทัดที่2ลงมาเลยนะครับเราเอาตัวนี้ไปก่อนนะครับแล้วคลิกขวาคัดลอก แล้วเราก็ไปวางมันให้มันอยู่ใน ตำแหน่งที่อยู่ด้านในของสไตล์นะครับ ลากคือลากตั้งแต่บรรทัดที่อยู่หลังสไตล์เนี่ยครับอันนี้สไตล์นะครับแท็กสไตล์แต่ว่าเราลาก ส่วน บรรทัดต่อมาแล้วก็ก่อนถึงสไตล์นะครับ เราใช้วิธีลบก็ได้ครับลบไปเห็นไหมครับมันมีสไตล์กับ backslash style อยู่นะครับแล้วก็ตรงกลางนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องวางคลิกขวาวาง ถ้าวางแบบนี้มันดูเหมือน <laughs> แปลกๆใช่ไหมเราคลิกขวาแล้วก็วางแบบไม่จัดรูปแบบมันก็ได้แบบนี้ ซึ่งมันอยู่ในสไตล์แล้ว ส่วนตัวนี้ ก็คือแท็ก A เนี่ยแท็ก link เนี่ยนะครับเราก็ไปก๊อปมานะครับ ก็ก๊อปส่วนด้านบนบรรทัดเดียวนะครับ คลิกขวาแล้วคัดลอกแล้วก็กลับมานะครับ อยู่ตรงกลาง body นี่แหละนะครับแล้วเราก็คลิกขวาวางไม่ต้องจัดรูปแบบ เราก็ได้แล้วแหละแต่สิ่งสำคัญครับคือตรงนี้ ลิงก์ที่เราต้องการที่จะให้ไป ตอนนี้มันเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่นะครับทีนี้เราจะลิงก์ไปที่ไหนลิงก์ไปข้างนอกก็ได้ครับอาจจะเป็น Facebook หรืออะไรต่างๆหรือจะเป็นเจ้าตัว Google เองอะไรต่างๆสมมติว่าเราไปที่ Facebook อะไรสักอย่างนะครับ Facebook ของเราเองก็ได้นะครับ เดี๋ยวนะครับ กดที่ Facebook นะครับ หรือเว็บไซต์อะไรต่างๆก็ได้ครับเว็บไซต์อะไรต่างๆก็ได้นะครับ เอาลิงก์นั้นมานะครับผมก็เอาลิงก์นี้มาเนาะแล้วก็คัดลอก แล้วก็ใส่แทนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ นี่ใส่เข้าไปลบก่อนก็ได้ครับ แล้วก็คลิกขวาวางไม่จัดรูปแบบนะจะง่ายดี เสร็จแล้วครับเรา Ctrl A เลยนะครับก็คือเลือกทั้งหมด แล้วคลิกขวา คัดลอกนะครับแล้วเราก็ไปหาตำแหน่งที่จะวางปุ่ม สมมุติว่าเรา มาอยู่ตรงแถวๆนี้ก่อนแล้วเราก็คลิกแทรก เราไม่เลือกปุ่มแล้วนะครับเราเลือกเป็น แบบฝังตัวนี้ครับ นี่แล้วก็เลือกฝังโค้ด คลิกขวาแล้วก็วาง แล้วก็ ลองคลิกถัดไปดู นี่ครับมันก็จะได้แบบนี้ ปึ๊บมามันก็จะได้แบบนี้นะครับขนาดมันจะถูกฟิกมาอยู่แหละนะครับแต่ว่า ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับเราก็ต้องไปเปลี่ยนโค้ดที่ เปลี่ยนขนาดที่นู่นนะครับเปลี่ยนขนาดที่ เจ้าตัวนี้นะครับก็มาคลิกใหม่นะครับมาคลิกที่ปุ่มนี้ใหม่มันก็จะมาพลิกกลับมาใหม่เห็นไหมครับถ้าเราเห็นว่ามันเล็กไปมันใหญ่ไปมันน้อยไปก็มาเปลี่ยนที่นี่ครับ เนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนเจ้าตัวหนังสืออะไรด้วยครับก็ ลองปรับเปลี่ยนดูจนพึงพอใจมันก็จะได้ปุ่มแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ นี่ครับแล้วเราก็เผยแพร่ไปนะครับ พอเรากดเผยแพร่ไปเราก็ดูผล ของลิงก์นี้ได้ ถามว่าเราลิงก์หน้าเว็บไซต์อื่นๆได้ไหมก็ได้ครับ เราก็ Copy ตรงลิงก์ตรงนี้ไปนะครับ ตรงลิงก์ที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราจะลิงก์ภายในนะครับ มันก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ กดเผยแพร่ก่อนนิดนึง อันนี้เรื่องปุ่มที่เราสามารถเอามาจากข้างนอกได้นะครับ เดี๋ยว ดู ผลงานก่อนนิดนึง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บสีแดงอยู่ไหน นี่ มันก็จะได้ปุ่มที่เปลี่ยนไปจาก ตัวเจ้าธรรมดาคือตัวนี้ <laughs> ที่มัน ถูกล็อกสไตล์อยู่ด้วยแค่2อัน ดังนั้นตัวนี้ก็ช่วยให้เว็บไซต์ของครู ดีขึ้นได้ อีกปุ่มหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับ ก็คือ ตัวนี้เป็นตัวเสริมก็แล้วกันนะครับ คุยไว้ล่วงหน้ามาว่าอาจจะมีการปรับเพิ่ม ก็คือจะมีลักษณะแอนิเมชันนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าสิ่งที่คุณครูสามารถทำได้นะครับ ก็คือคุณครู Copy ไปแล้วก็เปลี่ยนลิงก์ตรงนี้ครับ ตรง Facebook ผม แล้วก็ข้อความ2ที่แค่นั้นแหละนะครับ ที่เปลี่ยนได้ก่อน คือเราเลือกทั้งหมดก่อนเนาะ Ctrl A เลยก็ได้ครับ แล้วก็คลุมจาก ตั้งแต่ doc type HTML เนี่ยนะครับ แล้วก็ มาถึง HTML ตัวด้านล่างนะครับ แล้วก็คลิกขวาคัดลอก แล้วก็ คัดลอกเอา code นี้แหละนะครับ ไปวาง นะครับ โดยการกดที่ฝังนะครับ ในเว็บไซต์ของท่านเองนะครับ ฝัง code แล้วก็คลิกขวาแล้วก็วาง นะครับ สิ่งที่ท่านต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือข้อความตรงนี้เยี่ยมชมครูนรินทร์เนี่ยนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็น เข้าเรียนนะครับ อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้ครับ ลิงก์ตรงนี้ อาจจะเป็นลิงก์ข้างในก็ได้ครับ ลบไปก่อนเนาะ อาจจะเป็นลิงก์ซึ่งท่านก็อาจจะเปิดเว็บไซต์ขึ้นมา ตัวที่สำเร็จแล้วขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกขวาคัดลอกตัวนี้ไปนะครับ ลองคัดลอกดูนะ มันจะไปหรือเปล่านะครับ แล้วก็วาง มัน รู้สึกว่ามันจะเป็นภาษาไทยเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมจะ เอาตรงหน้านี้ คือหน้านี้ มัน เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวผมจะ คัดลอกไปนะครับ แล้วก็ไปวาง นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมถึงมันเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ถัดไป แล้วก็แทรก ปึ๊บมาได้แล้วครับ แล้วก็เผยแพร่ไป สักครู่นะครับ มาลองดูว่ามันไปไหมนะครับ กดเผยแพร่ ปึ๊บแล้วผมปิดตัวนี้ไปก่อนนะ ผมไปดูที่ดูหน้าดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่นะ แล้วก็ไปที่ปุ่มนี้ ปุ่มที่สร้างขึ้นมาใหม่ที่เป็นตัวแถมนะเข้าเรียน นี่มันก็จะเกิดแบบนี้เกิดขึ้นเนาะ ไอ้ปุ่มแดงเราหายไปไหน <laughs> ปุ่มแดงเรา เดี๋ยวนะ ยังอยู่อ๋ออยู่ด้านล่างนี่ เดี๋ยว ปุ่มแดงหายนะอ๋ออยู่ตรงนี้เรายังไม่ได้ขยับ ตัวนี้ให้มัน ส่วนสูงให้มันพอดีเนาะ มันเลยหายตกใจหมดเลยนะครับอ่ะเราคลิกตัวนี้ มันก็จะไปเปิดหน้าใหม่ขึ้นมา เป็น หน้า blank ขึ้นมานะครับ เราไป เปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้เราไม่ต้องเอา target blank ก็ได้ครับ เดี๋ยวเรา ลบทิ้งเลยนะครับ ลบทิ้งเลยตรงนี้ แล้วก็ ถัดไปดูบันทึก เผยแพร่อีกรอบหนึ่ง นะครับ รอแป๊บหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวแถมนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือยังอาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ทีนี้ เจ้าตัว นี้ยังใช้ได้ไหม อาจจะยัง ไม่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยน code ให้เนาะ นะครับ เปลี่ยน code ให้ทุกท่าน เรา กลับมาที่ ตัวเดิมก่อนนะครับ มัน refresh หรือยังเมื่อกี้ เข้าเรียน เดี๋ยวค่อยไปปรับให้นะครับ ตัว code ตัว target นะครับ อาจจะทำให้ท่านเสียเวลา แต่มีตัวหนึ่งที่บังเอิญมันโผล่มาเมื่อกี้นะครับ ก็คือตัว เจ้า ตัวนี้หรือเปล่า ปฏิบัติหน้าที่วิทยากรคณะทำงาน เราจะไปหาว่าทำไมมันถึงเป็นภาษาไทย แล้วมันจะมีผลยังไงนะครับ ก็คือตรงนี้ เรากดจุด3จุดตรงนี้แล้วก็คุณสมบัติ ขั้นสูง ตัวนี้ เนื่องจากมันไม่มีการกำหนดเส้นทางที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็อาจจะเป็น ต้องพิมพ์เป็น ภาษา อังกฤษไว้นะครับ trainers แล้วก็เอาอย่างนี้ก็ก่อนนะครับกดเสร็จสิ้น คือตัวไหนที่ไม่ได้กำหนดคุณสมบัติไว้นะครับ ซึ่งผมมี YouTube ตัวนี้เรื่องนี้อยู่นะครับ มันจะทำให้ลิงก์ของเรา เป็นภาษาไทย แล้วพอเวลาก๊อปลิงก์ไปแจกคนอื่นเนี่ย มันก็จะทำให้ เป็นตัวขยึกขยือตัวอักขระที่ยาวยืดไปหมดนั่นแหละ เหมือนเมื่อกี้ นี่ก็คือตัวที่ผมสาธิตให้ดูคือตัวปุ่มที่ เป็นตัวแถมนะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาได้นะครับ ที่เว็บไซต์ที่ผมจะกดลิงก์ไว้ให้ แล้วก็ ท่านก็จะสามารถมีปุ่มที่ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ ที่ แปลกออกไปโดยที่ไม่ต้องทำเองครับ เลือกจากเว็บไซต์ลิงก์ด้านล่างตัวนี้แล้วก็เลือกตามใจชอบ แล้วก็ปรับนู่นปรับนี่นิดนึง แล้วก็เอาโค้ดมาแปะ นะครับ ผมแนะนำว่า มาแปะที่ Google เอกสารหรือ Word ก่อน แล้วก็ เปลี่ยนตำแหน่งมันตามที่ จุดที่ควรจะเปลี่ยนก็คือทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือเจ้าตัว สไตล์ก็คือตั้งแต่จุด my button เนี่ยนะครับ ก็คือเรียกว่าสไตล์ก็ให้มันมาอยู่ในตัวคร่อมที่ระหว่างสไตล์กับ สไตล์นั่นแหละนะครับ ตัวนี้ส่วนตัวที่นำมาใช้นะครับ ก็ขอให้อยู่ใน body นะครับ แล้วก็เปลี่ยนข้อความ จริงๆมันเปลี่ยนมาจากที่นี่แล้วแหละนะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหา ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวแถมนะครับ ก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ก็อาจจะ รู้สึก ขัดๆ แต่ว่าเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเราก็จะมาคุยกันอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ